การถูกตีนะครับ ไม่ดีเลยนะครับอ่ะพร้อมกันหรือยังพี่ๆมาหมดยังครับ มองหน้าพี่ๆของตัวเองไว้นะครับจำไว้ตลอดไปเลยนะครับว่าเคยทำกิจกรรมร่วมกันครั้งหนึ่งเราเคยมีใจที่จะทำอะไรสักอย่างร่วมกันนะครับ
ไปดูไปดู
อ่า พี่พี่แมนครับพี่แมน พี่แมน ไอแมนไอแมน ไอแมนพี่เร็วเร็วเร็ว
มามานี่เลยครับ
ปัดเอิ้นผียิงแมนไม่ได้ยินมันเนี่ยเอิ้นไอแมนแมนมาเถอะ
มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย
เอาแม่เอาแม่มาเลย
ไอแมนแมนครับ ควรนะ ครับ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  ประธานชมรมนะครับในปีนี้ สุดยอดมากเลยทีเดียวนะครับ
ทำทุกอย่างนะครับเป็นแม่ครัวนะครับมือฉมังนะครับมือฉมังเวทนะครับ
ใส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 
ทำจนเล็บมือนะครับ ลงไปในอาหารนะครับใครเจออะไรกรุบกรุบกรอบกรอบนะครับอยู่ในนั้นนะครับก็เป็นเล็บพี่แมนเองนะครับมีเล็บขบนะครับ
โอ้ โอ้ โอเคนะครับ ในช่วงนี้นะครับน้องๆอยากบอกอะไรอยากพูดอะไรนะครับในขณะที่พี่ๆเดินไปนะครับเราก็จะวนไปเรื่อยๆนะครับเหมือนเราเข้าค่ายลูกเสือนะครับอ่ะเราก็จะเดินวนไปแล้วก็อยากพูดอะไรกับพี่คนไหนก็ก็พูดไปเรื่อยๆนะครับจับมือสัมผัสมือกันนะครับ
อย่าเกินเลยนะครับอย่าถึงกระทั่งดูดคอแบบนี้ไม่เอานะครับ พูดเล่นนะครับยุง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 ดูดคอ
ไม่ ไม่ต้องส่งเนาะ
อ่ะครับเริ่มจาก
ขอเพลงครับ
ทุกคนหลับตาก่อนครับช่วงนี้ก่อนที่จะให้เดินหลับตากัน หลับตานึกถึงวันที่เรา ยิ้มวันที่เราหัวเราะ วันที่พี่ๆถือกระเป๋าให้ แบกข้าวแบกน้ำ แบกน้ำใจ
เป็นช่วงโอกาสสุดท้ายแล้วนะครับกิจกรรมต่างๆที่พวกพี่ได้ทำให้นะครับล้วนแล้วแต่พัฒนา ทางนั้นนะครับไม่ใช่ว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระ ทุกสิ่งทุกอย่าง แม้แต่ใบไม้ที่ปลิวอยู่ ที่หล่นลงมันยังสร้างสัจธรรมให้กับเรา สิ่งที่มันผิดพลาดเราจงกลับนำมาใช้เป็นบทเรียนให้กับเรา ดังบทกลอนที่บอกว่าผิดพลาดบกพร่องอย่างหมองเศร้าก็ใครเล่าไหนเลยไม่เคยผิดแม้แต่จันทราพระอาทิตย์ยังมืดมิดอยู่บ้างเป็นบางคราว
ชีวิตนี้นะครับใครที่ยังไม่ลองท้าทายตัวเองยังไม่ลองเปิดโอกาสให้ตัวเองวันนี้เรากลับไปทบทวนว่าชีวิตเราเคยให้อะไรในการเรียนรู้กับตัวเองบ้างแม้จะเหนื่อยแม้จะท้อขอให้พวกเราสู้ขอให้พวกเราฝ่าฟันอุปสรรคนี้ไปด้วยแรงใจที่เราเคยทำร่วมกันณที่นี่ก็ฝากเป็นบทกลอนนะครับอุปสรรคแค่ไหนเจ้าจงสู้ให้ได้รู้สักวันคงสดใสหากอ่อนแอหมดหวังกำลังใจ อย่าลืมใครสักคนที่ผูกพันขอให้น้องๆรักพี่ๆมากๆและใช้แฟนคลับนี้เป็นกำลังสำคัญในการเรียนรู้ที่จะประสบความสำเร็จในอนาคตครับ สิ่งที่พี่ๆจะภูมิใจที่สุดคือน้องๆได้เอาสิ่งที่น้องๆได้เรียนรู้ในวันนี้ไปใช้ ในชีวิตของตนเองจริงๆครับ วันหนึ่งนะครับถ้าน้องๆก้าวเข้ามาในมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับไม่ว่าจะในฐานะอะไรก็ตามนะครับอย่าลืมนะครับพี่ๆนะครับที่ชมรมพัฒนาผู้นำ มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับแวะไปทักทายใครมีโอกาสก็เข้าไปทักทายได้นะครับอยู่ที่องค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นอยู่ข้างคอมเพล็กซ์หรือศูนย์อาหารและบริการของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนั่นเอง
ความรักความผูกพันนะครับ สานสายใยมาจนถึงทุกวันนี้ พี่ๆที่จบไปแล้วนะครับก็สอบถามมาอยู่ประจำว่าค่ายเป็นอย่างไร น้องๆเป็นอย่างไรปลอดภัยไหมได้กินอะไรกับข้าวอิ่มไหม พี่ๆทุกคนที่จบไปแล้วก็พยายามถามมาอยู่เรื่อยๆทุกคน รัก ที่จะออกค่ายรักที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับน้องๆและรักที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับสังคม
ครับแม้พี่ๆเหล่านั้นนะครับจะไม่ได้มาค่ายในครั้งนี้นะครับแต่พี่ๆก็ฝากกำลังใจมาถึงพวกเราทุกคนเลยนะครับถามตลอดนะครับใน Facebook ในโทรศัพท์หรือการติดต่อทางด้านอื่นๆจะถามเสมอว่า
เดิน
น้องได้กินข้าวอิ่มไหมครับน้องอยู่สบายหรือไม่ครับอันนี้ก็คือความผูกพันของชมรมพัฒนาผู้นำมหา